อันนี้เดี๋ยวจะลอง ที่ ลองชัตเตอร์นะครับชัตเตอร์นี่ครับ นี้ผมจะตั้งไว้ที่ชัตเตอร์ B ก่อน นี่นะครับกดนะครับน่าจะได้ยินเสียงหรือเปล่า อีกทีหนึ่งนะครับ ชัตเตอร์ B นะครับ ชัดเจน ต่อไปที่ชัตเตอร์อัตโนมัติของชัตเตอร์ที่เป็น mechanic ของตัวนี้นะครับกล้องรุ่นนี้จะมีชัตเตอร์ mechanic ถึงอยู่ที่1:100 วินาทีนะครับ คือถึงแม้จะไม่มีแบตเตอรี่ก็สามารถตั้งไว้ที่ชัตเตอร์ mechanic ตัวนี้ได้กล้องก็จะสามารถใช้ได้เหมือนกัน ลองดูนะครับ ต่อไป auto ครับ auto นี่จะ ยากนิดนึง นะครับเพราะว่าพอดีว่าเราไม่มีปุ่มปรับความไวชัตเตอร์อยู่ตรงนี้ด้วย แต่เดี๋ยวจะลองนะครับลองดู โดยการเปลี่ยนเลนส์ แล้วก็ปรับที่ ตรงหน้ากล้องเอานะครับน่าจะเห็นเสียงชัตเตอร์น่าจะได้ยินแหละว่า มันมีความแตกต่างกัน อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่ หน้ากล้องอยู่ที่22นะครับเห็นหรือเปล่าลองดูก่อน ซูมเข้าไปหน่อย พอน่าจะพอเห็นนะครับว่าอยู่ที่22นะครับ ลองดูนะครับ จะเห็นว่าชัตเตอร์เนี่ยมัน โอ้โหหน่วงเวลานานมากเมื่อกี้สัก4วินาทีได้มั้ง คราวนี้ผมจะปรับใหม่ไปที่ F8 นะครับหน้ากล้องที่8ลองดูนะครับนี่นะครับซูมเข้าไปอีกหน่อย ที่8น่าจะเห็นนะครับ 8เดี๋ยวผมจะลองกดชัตเตอร์นะครับ ก็จะไวกว่าเมื่อกี้นิดนึงแล้วต่อไปผมจะปรับไปที่2นะครับ ซึ่งเป็นชัตเตอร์กว้างสุดของเลนส์ตัวนี้ เอาละ จะเห็นนะครับซูมไปหน่อยหนึ่ง
แสบตามีอะไรเข้าตาไหม
ฟ้าบ เห็นไหมผม
ไม่มีอ่ะ
ตั้งหน้ากล้องไว้ที่ประมาณ2นะครับ
แสบตา
เห็นแล้วมาดูนะครับว่า ความไวชัตเตอร์เสียงความไวชัตเตอร์น่าจะเร็วขึ้นกว่าเมื่อกี้
ฮะ
ง่วงปะ
ง่วง
ไวกว่าเมื่อกี้ ก็จะได้ประมาณนี้ครับเพราะว่า
ต้นไม้เลย
คนเดียวเลยวันนี้ไม่มีผู้ช่วยมา
แม่วันนั้นแม่เห็นหอยป่ะ
นั่งข้างๆอีกทีนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วก็ เปิดที่ หน้ากล้องที่2เหมือนกันแต่คราวนี้ เดี๋ยวผมจะพยายามจ่อไปที่แสงไฟนีออนนะครับซึ่งน่าจะได้ยินเสียงชัตเตอร์ที่ไวขึ้นลองดูนะครับ เห็นไหม ไวขึ้น
มีวินด้วย
ก็จะทดสอบได้ประมาณนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ย
มีสองลูก
ผมเคยทดลองดูแล้วคือว่าความไวชัตเตอร์มันใช้ได้ทุกอย่างนะครับทีนี้ ผมจะขึ้นฟิล์มอีกทีหนึ่งแล้วก็ อยู่ที่ตรงนี้เลย self timer ลองดูนะครับ เดี๋ยวผมตั้งความไวชัตเตอร์ไว้ที่100ก่อน ลองดูครับ นะว่ามันจะใช้งานได้ไหมฟังเสียงดีๆนะครับ เป็นอันว่าใช้ได้ในเรื่องชัตเตอร์นะครับ